สวัสดีครับผมหนุ่มสุทธิชัยวันนี้เรามาเจอกันใน อี พี ที่หกนะครับว่าถึงเรื่องการจัดเรียงสินค้าขึ้น shelf นะครับขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ วันนี้เราจะมาจัดเรียงสินค้านะครับตาม planogram นะครับ planogram ที่ F บี เอฟ สี่ นะครับ เริ่มตั้งแต่ชั้นล่างสุดนะครับ ชั้นล่างสุดเราจะเรียงสินค้าที่เป็นน้ำยาถูพื้นนะครับสีแดงสามแถวนะครับแล้วก็สีเขียวสองแถวครับ เวลาเราจัดเรียงสินค้าเนี่ยครับเราจะเรียงชั้นล่างสุดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆมาแผ่นที่สองแผ่นที่สามแผ่นที่สี่มาจนถึงด้านบนนะครับ เมื่อเราเรียงสินค้า ชั้นล่างเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะประกอบแผ่นชั้นแผ่นต่อไปนะครับ เมื่อเราประกอบแผ่นชั้นแล้วนะครับเราลองมาหยิบสินค้าดูนะครับว่ามันติดหรือเปล่านะครับถ้าไม่ติดนะครับก็ ใช้ได้ผ่านนะครับ นะครับช่องไฟประมาณหนึ่งนิ้วนะครับจะดูสินค้าดูแน่นๆจัดแล้วดูสวยนะครับ สำหรับแผ่นชั้นแผ่นต่อไปนะครับจะจัดเรียงสินค้าน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับโดยน้ำยาล้างห้องน้ำจะมีทั้งหมดสองสีนะครับสีชมพูห้าแถวแล้วก็สีฟ้าห้าแถวครับ เมื่อเราจะเรียงแผ่นชั้นเสร็จแล้วเนี่ย เราจะคำนวณ ความสูงของสินค้าเป็นหลักนะครับโดยความสูงประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วไม่ต้องสนใจว่าด้านข้าง จะสูงต่ำขนาดไหนนะครับบางทีไม่จำเป็นต้องเท่ากันเสมอไปก็ได้นะครับ เพื่อให้สินค้ามันสวยงามนะครับ สำหรับแผ่นชั้นแผ่นต่อไปนะครับจะเป็นน้ำยาถูพื้นนะครับสีเขียวทั้งหมดแปดแถวครับ สำหรับแผ่นชั้นแผ่นต่อไปนะครับจะเป็นน้ำยาถูพื้นสีชมพูนะครับทั้งหมดแปดแถวครับ สำหรับสินค้าแผ่นต่อไปนะครับ จะเป็นน้ำยาดันฝุ่นแบบขวดนะครับ ทั้งหมด สิบ แถวนะครับ สำหรับแผ่นชั้นแผ่นถัดไปนะครับ แผ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นน้ำยาดันฝุ่นแบบสเปรย์ครับ และนี่คือการจัดเรียงสินค้าตามแพนโนแกรม แล้วถ้าเราเรียงสินค้าตามแพนโนแกรมอย่างถูกต้อง เราจะมีสินค้าไว้บริการผู้คนในชุมชนเสมอ เพราะงานบริการคืองานของเรา